ร่วมบุญใหญ่ บุญกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญ ขอเชิญญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีณวัดเขาคีรีรมใหญ่ตำบลทานตะวันอำเภอพานจังหวัดเชียงรายในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดร่วมเป็นเจ้าภาพจำนวนสามร้อยกองกองบุญละสองร้อยบาทจะได้รับล็อกเก็ตหลวงพ่อประดิษฐ์ขอมคุณสัมปันโนหนึ่งองค์ ร่วมเป็นเจ้าภาพจำนวนห้าร้อยกองบุญกองบุญละสองร้อยบาทจะได้รับล็อกเก็ตตะกรุดทองเหลืองหนึ่งอัน ร่วมเป็นเจ้าภาพจำนวนเก้าสิบกองบุญกองบุญละห้าร้อยบาทจะได้รับเหรียญทองผสมห้ารอบหนึ่งองค์ร่วมเป็นเจ้าภาพจำนวนแปดสิบกองบุญกองบุญละแปดร้อยบาทจะได้รับเหรียญนวะห้ารอบหนึ่งองค์ร่วมเป็นเจ้าภาพจำนวนห้าสิบกองบุญกองบุญละ สองพัน บาทจะได้รับพระกริ่งนวะหนึ่งองค์ร่วมเป็นเจ้าภาพจำนวนสามสิบกองบุญกองบุญละ สามพัน บาทจะได้รับเหรียญเงินหกรอบหนึ่งองค์ร่วมเป็นเจ้าภาพจำนวนยี่สิบกองกองบุญละ ห้าพัน บาทจะได้รับพระกริ่งใหญ่ห้านิ้วหนึ่งองค์ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญหนึ่งร้อยกองกองบุญละ หนึ่งพัน บาทจะได้รับล็อกเก็ตฝังตะกรุดเงินนาคเหล็กไหล ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญหนึ่งร้อยกองกองบุญละ สามพัน บาทจะได้รับล็อกเก็ตฝังตะกรุดทองคำเงินเหล็กไหล ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญหนึ่งร้อยกองกองบุญละ ห้าพัน บาทจะได้รับล็อกเก็ตฝังตะกรุดทองคำเงินนาคเหล็กไหล ท่านใดทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพต้องการให้ส่งเหรียญหรือล็อกเก็ตแนบสลิปส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หก สาม เจ็ด เก้า สาม ชื่อบัญชีหลวงพ่อประดิษฐ์หรือสามารถร่วมทำบุญได้ตามจิตศรัทธาร่วมทำบุญผ่านทางออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี หก หก เก้า สอง ศูนย์ สี่ สาม หก แปด สาม กสิกรไทยหลวงพ่อประดิษฐ์คุณสัมปันโนปัญญาทิพย์ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หก สาม เจ็ด เก้า สาม หลวงพ่อประดิษฐ์คุณสัมปันโนเจ้าอาวาสวัดเขาคีรีรมใหญ่ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้สาธุชนทุกท่านที่ร่วมทำบุญกับวัดเขาคีรีรมใหญ่ในครั้งนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังสิ่งใดขอได้สำเร็จสมดังหวังทุกประการทุกๆท่านเทอญขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้เจริญพร